สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม PRAMJ9 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครนะครับเบนเบคแมนนั่นเอง ของผมก็ ตอนนี้นะครับหนึ่งดาวนะครับเวล สองร้อยห้าสิบ ก็ สายหมัดก็สี่ หมื่นใช่ป่ะ พันหมื่นสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วน ค่าสถานะข้างล่างก็ โจมตีก็หนึ่งร้อยสิบแปดนะ ชีวิตก็ หนึ่งจุดเก้า ครับ ป้องกันสามนะ แล้วก็ speed หนึ่ง ก็ประมาณนี้ ไอเทมก็ผมยัดเป็นไอเทมที่ สุดสำหรับผมแล้วนะ ที่หาได้นะ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็ห้าสิบนะครับ ไม่มีสมุดอัพนะ สมุดไม่มี เพราะว่าอัพตัวอื่นด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีสมุดนะ ผมหา ตอนสุ่มทำคลิปไม่ออกนะครับ แต่พอมาสุ่มแบบปิดคลิปแล้วมาสุ่มอีกทีออกนะครับ โคตรสุดอะ ก็เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนละกันว่า skill เป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ที่หนึ่งกันก่อน นำมาจากซ้ายมือแล้วกัน การทำลายล้างฉินนะ ไม่รู้มันไปมาอย่างนี้นะ สร้างนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมด มีการโจมตี แปดสิบ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจุดอ่อนของศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายเหล็กเพิ่มเติม แปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเสียหายจริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เป็นเวลาสาม turn ก็ถือว่าดีนะ skill แล้วก็ skill ที่สองนะครับ พลังลึกลับนะ มันแปลมาอย่างนี้ เพิ่ม เอ ที เค นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภูมิคุ้มกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว แปดสิบ อืม ก็สุดยอด ใช้ได้อยู่ skill มันแปลว่าอะไรวะ ลดความเสียหาย critical เออ แปด บางอันก็ สามสิบห้า นะ แต่แปลอีกอันหนึ่งก็ แปดสิบ ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหาย critical นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ต่อไปนะครับ Tactic Monster นะครับ Tactic Master ดิ นี่ไม่ใช่ Monster นะ Tactic Master เป็น skill ติดตัวนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับรางวัลหรือโกรธมาก heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของตัวเองนะครับ และเพิ่มความเสียหายจริง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองอย่างถาวรและ เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าดีนะ ได้อยู่ skill ต่อไปนะครับ ปรมาจารย์ยุทธวิธีนะครับ ติดตัวเหมือนกัน เมื่อพันธมิตรโจมตีหรือติด critical heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของตัวเองนะครับ และเพิ่มความเสียหายจริงให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวร อืม สุดยอด แต่คำแปลหนึ่งมันแปลว่าดีนะเล็งแล้วยิงนะ อันต่อไปนะครับอันสุดท้ายนะน่าจะอันสุดท้ายนะ อันนี้น่าจะอันของเมื่อกี้ ปรมาจารย์นะ ยุทธพิธีอันสุดท้ายนะครับเล็งแล้วยิง ใครก็ตามนะครับที่โกรธจัดในการต่อสู้สร้าง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะครับแก่ศัตรูสามตัว ที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด และยังมีการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จุดอ่อนของเป้าหมายสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่งสร้าง ไปนะครับ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ เอาง่ายๆครับก็เป็นตัวที่ดีนะ skill ที่หนึ่งก็สร้างความเสียหายประมาณนั้นทำลายล้างนะ skill เขา skill ที่สองก็พลังลึกลับก็เพิ่ม เอ ที เค รูปแบบต่างๆนะครับลดความเสียหาย critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็ว แปดสิบ โอ้โหสุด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 เดียว ไอ้สามก็เป็น Tactic Master ป่ะ หรือแปลอีกอันหนึ่งก็ปรมาจารย์ยุทธวิธีนะ อันสุดท้ายเป็นเล็งแล้วยิง ก็ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะ skill ตัวนะครับคล้ายกับ ตัวที่แล้วเลยนะเนโกะนะครับ จะเหมือนเนโกะกับลูฟี่สเน็กแมนเลยแค่พวก skill ข้างหน้านี้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับแต่ skill เวลาลงเล่นนะเหมือนกันเป๊ะเลย ก็ลูฟี่สเน็กแมนโจมตีเป็นหมู่ใช่ไหม ส่วนเนโกะเนี่ยโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับส่วนเบนเบคแมนนะครับโจมตีสามตัวนะครับ แล้วเป็นเลือกด้วยนะครับไม่ใช่แบบลิงอะไรไม่เลือกด้วยสามตัวสุ่มนะ ถือว่าโอเคไหมก็ สำหรับส่วนตัวผมนะก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ประมาณนั้นแหละ ตัวมันหนานะครับแต่เราอัพไม่ตันมันก็ไม่แรง แต่ skill ตัวก็ถือว่าดี ผ่านอยู่ ก็ถ้า คนที่หาเอาไว้เล่นก็แนะนำไหมก็ ถ้าอยากโหดจริงๆต้องมีทีมที่แบบ speed ไวนะ แบบโจมตีเรื่อยๆถึงตัวนี้จะมีบทบาท ถึงจะแบบช่วยทำนั่นทำนี่ได้เยอะนะประมาณนั้นแหละ ก็อ่าน skill ให้ฟังแล้วถ้าใครไม่เข้าใจก็เม้นไว้ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวบอกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกับเพื่อนแล้วกันเพราะว่าไปลง arena มาก็แพ้รัวๆเลยนะครับ มันตัวมันค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้เลย โดนสะท้อนกลับทีตาย เดี๋ยวเราลงกับเพื่อนให้ดูแล้วกัน น่าจะไหวนะ จัดไป skill ตัวเหมือนเลยครับ เบนเบคแมนก็เหมือนกับนี่นะ ลูฟี่สเน็กแมนแล้วก็เนโกะนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ ulti เท่นะครับบอกไว้ก่อนถ้าใครหาแบบเก็บไว้สะสมแบบ ulti นะโคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวคอยดู ulti แล้วกันโคตรเท่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะวินหัวแล้ว นี่โคตรเท่อะท่านี้น่าจะเป็นตอนที่ ยื่นปืนใส่อันนี้ปะคิสรุนะ ถ้าจำไม่ผิดตอนมารินฟอร์ดนะครับ ก็จะเห็นนะครับเมื่อกี้ก็แรงอยู่นะ ulti ทีนะครับ เดี๋ยวไปลงแบบทีมให้ดูแล้วกัน เพื่อนผมมีคนโหดๆไหมวะเพื่อแบบเอาทีมแบบแข็งไปยืนอะ เน็ตช้าแล้วครับ แค่หนึ่งดาวส้มนะก็ถือว่าแรงเดี๋ยวลงอารีนาให้ดูแล้วกัน เอาแบบทีมที่สูสีหน่อย อืมคนนี้เขา จัดทีมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูอารีนาให้ดูแล้วกันอารีนานะ ขอทีมที่แบบใกล้เคียงกันอะ พลังลบสักสี่ล้านอะไรแบบนี้ ห้าล้านหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองทีมนี้ให้ดูแล้วกัน เนี่ยตีผมก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันแบบ speed ไวเลย skill เหมือนเนโกะกับลูฟี่สเต็กแมนเป๊ะคอยดูนะครับ คอยดูเนจิผมบอกปุ๊บ แล้วเขาจะยิงตามนะครับสามนัดนะสำหรับเบนเบคแมนนะครับคอยดูนะ ตุ้มตุ้มตุ้มเห็นป่ะก็แรงอยู่นะบอกไว้ก่อนว่าแรงอยู่ แต่ ถ้าไม่ได้ยิงก็คือไม่แรงนะครับคอยดูนะจะยิงออกมาปิ้วปิ้วปิ้ว เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ ลูฟี่สเน็กแมนโดนทุกตัวนะครับเนโกะ โดนแค่ตัวเดียวส่วนเบนเบคแมนนี่สามตัวนะครับ คอยดูนะ ผมอยากเห็นตอน ulti มากกว่านะเท่ดี ถือว่าโอเคครับตัวตัวละครถือว่าดีนะก็ดีอยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าอัพเต็มก็ถือว่าดีเลย นี่ดู โคตรแรง ulti โดนทุกตัวนะครับบอกไปก่อน นี่ติด แล้วสำคัญนะครับ skill ที่ยิงออกมาเมื่อกี้เจาะเกาะนะครับโดนถึงมีเกาะยังไงก็โดนนะครับ อ่าแพ้ <laughs> โดนสะท้อนขับแพ้นะครับ เดี๋ยวผมลองแบบ ตีนี้ให้ดูเลยเอาแบบ ยังไงดีนี่เลย เนโกแล้วก็ ลูฟี่สเน็กแมนนะ บอกเลยความเกรียนมาเยือนแล้ว skill เหมือนกันทั้งสามตัวนะครับคอยดู ผมว่าไม่ได้ใช้ว่ะ นี่เนี่ยหายไปกับตา คอยดู ปิ้วปิ้วปิ้ว เดโกะ ต้องพุ่งแล้ว ปึ๊บ ถ้ามีลูฟี่ด้วยนี่ครบสูตรเลยนะครับ ปั๊บ ยิงต่อ นี่ ถ้าอัพเต็มบอกเลยเป็นเซตที่เกรียนมากเลยนะ ยังไงก็แพ้ว่ะดูทรงแล้ว อันติไปลูกพ่อ โอ้ไม่ทันละตาย <laughs> มันเป็นเซตที่เกียรนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าเราอัพเต็มนะ เดี๋ยวลองให้ดูกับตีนี้แล้วกัน เหมือนเขาจะตั้งไม่โหดนะ เป็นคาตากุรินะครับ เนี่ย จัดไป สามตัว skill เหมือนกัน แต่ผมว่าได้ตายตั้งแต่เนจิแล้วมั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว ไม่ตายนะเว้ย ปั๊บ เรียบร้อย ไม่ได้ดู มันต้องหาคนที่สูสี เอาเนี่ยก็ได้ สองล้าน ฝั่งนู้นก็เนโกะเหมือนกันนะครับ ของเรา speed เร็วกว่าอยู่แล้ว คอยดู ตูม ยิงต่อ เนโกะ นี่ ลูฟี่สเน็กแมน นี่เป็นเซตที่เกียนนะครับ บอกก่อนถ้าอัพเต็มนะ ลูฟี่สเน็กแมน ยิงต่อ นี่ พุ่งไปอีก ลูฟี่อีก แล้วก็ยิง ไม่ยิงว่ะ น่าจะจบ turn นะครับ ตูม ต่อย ต่อย เป็นไง เกรียนไหม เกรียนเฉพาะกิจกันเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ skill ตัวก็มีประมาณนี้นะ สามตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ เป๊ะเลย แค่แยกส่วนกันแค่ตรงที่ skill นะ คนหนึ่งโจมตีทั้งหมด คนหนึ่งโจมตีตัวเดียว คนหนึ่งโจมตีสามตัวนะ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เมนไว้ใต้คลิปแล้วกัน ก็มีแค่นี้นะ รีวิวตัวละครก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมแค่ดาวหนึ่งดาวส้มนะครับ ยังขึ้นไม่ได้นะ ก็ชิ้นส่วนนี้ผมมีอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัวก็จากการันตีนะครับ ยังเปิดไม่หมดนะ แต่ผมน่าจะ น่าจะนะ ไม่รู้ว่าเอาหรือเปล่า บางทีก็ไม่เอานะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ